อ่าสวัสดีครับผมมาดูการกลึงใบพัดของเรานะครับ วันนี้ งานกลึงใบพัดเหล็กหล่อครับ อ่านี่จะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ อ่าอยู่ในขั้นตอนกลึงรูในนะครับ ตอนนี้ เอ่อนี่ครับ เปิดรอบไม่ต้องไวมากนะครับ เพราะว่ามันเอ่อ มันกระแทกครับอยู่ข้างในมันจะเป็นขั้นๆนะครับ เออเราใส่แบบว่าเปิดรอบช้าๆแล้วก็กินให้มันเยอะๆนะครับ อ่าจริงๆใช้เวลาไม่นานนะครับ ตัวนี้ ประมาณวันครึ่งก็เสร็จแล้วครับ เออ นี่ครับอัดเข้าไปครับหนักๆแรงๆไปเลยครับ เออเปิดรอบช้าแต่กินหนักมันก็เสร็จเร็วเหมือนกันนะครับ อ่า ถ้าเราเปิดไวก็กินเยอะไม่ได้นะครับ นี่งานของเรา เอ่อค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะครับ แล้วก็เราไม่มี เอ่อไม่ได้ยันจีตรงกลางด้วยนะครับ นี่ดูครับ จับนิดเดียวเองนะครับเนี่ย ประมาณสองเซนแค่นั้นเองครับ อ่า อ่า อัดเข้าไปครับ เอ่อช่วงนี้ก็จะกลึงแต่ใบพัดนะครับ งานใบพัดเหล็กหล่อเข้ามาค่อนข้างจะเยอะ เอ่อ ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับจะมีเล็กกว่านี้อีก แล้วก็ตัวใหญ่กว่านี้อีกก็มีครับทรงเดียวกัน อืม อัดเข้าไปครับหนักๆแรงๆ อ่า เนี่ยครับ เอ่อก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับ เอ่อคลิปงานกลึงของผมนะครับ เนี่ยครับ ปีนี้ก็ตั้งใจว่าจะทำคลิปยาวให้มันเยอะขึ้นนะครับ อืม ถึงแม้ว่าจะไม่มีคนดูก็ตามครับ เอ่อคนดูคลิปผมแค่หลักร้อยเองแค่นั้นเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับทำไปเรื่อยๆนะครับ เอ่อ นี่ครับ ส่วนมากคนที่ดูก็จะเป็นสายช่างเนาะ เอ่อคนที่เขาไม่ได้เป็นช่างเขาก็ไม่ค่อยรู้เขาก็ไม่ได้ดูเนาะ เอ่อ เขาก็จะไปดูคลิปแนวอื่นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับทำไปเรื่อยๆครับ เพราะสายช่างเราก็ ก็มีเยอะพอสมควรนะครับ อืม ถัดไปครับ เอ่อบางคลิปผมไม่ได้พากย์เสียงนะครับเพราะว่ามันเป็นคลิปสั้นนะครับคลิปสดเนาะ เอ่ออาจจะไม่ได้พากย์เสียงก็โดน เอ่อ โดนตีติงมาบ้างนะครับก็ไม่เป็นไรก็ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะครับ เอ่อก็จะปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ คนดูหรือว่าคนฟังจะได้เข้าใจเนาะบางคนเขาก็ตั้งใจแบบว่าดู เรียนรู้ครับ เอ่อบางครั้งก็จะมีเด็กรุ่นใหม่เขาเข้ามาดูเนาะ เออนี่แหละครับ งานชิ้นใหญ่ๆก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับถ้าเรารู้หลักก็แป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ เอ่ออย่างเช่นตัวนี้แต่ก่อนผมกลึงนี้สามวันนะครับกว่าจะเสร็จ เดี๋ยวนี้วันครึ่งเสร็จครับ เออเพราะว่าเราหัดกลึงใหม่ๆเราก็ไม่กล้านะครับไม่กล้ากินเยอะเพราะว่ามันจับ ค่อนข้างจะน้อยนะครับ จับนิดเดียวครับ เออแล้วน้ำหนักมันไม่ใช่น้อยๆนะครับเกือบสามร้อยโลนะครับตัวนี้ ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบกิโลนะครับ เออดูครับดูเราจับนิดเดียวเอง ตอนปอกผิวนอกยิ่งกินเยอะนะครับตัวนี้ เออ นี่ครับ เอ่อคลิปนี้ก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับ เอ่อนี่ครับ